โอเค วันนี้เราก็จะมาทำวงจรนับไปเรื่อยๆ0ถึง9นะ อย่างแรกต้องการก็คือ IC 74192 โอเค ได้ IC เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เอา VCC ไม่ลืมเปลี่ยนภาษา ปึ๊บ VCC เข้ามาก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ input แล้วก็ ground แล้วก็ output output มาเลย4ตัว 3 4 โอเค อันดับแรกต้องเอาไป VCC ก่อน VCC มันจะเป็นชื่อมันจะซ้ำกับ ไอตัว IC มันเคยมีปัญหาบ่อยๆงั้นก็เปลี่ยนชื่อไปเลย เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ AE ก็ได้ อะไรอย่างงี้ เปลี่ยนเขียนชื่อมั่วๆไป กาวก็ EE อะไรอย่างเงี้ย มั่วๆไปก่อน โอ้ อันนี้เราไม่ต้องกดที่มัน เพราะ IC ก็ ไม่อยากไปยุ่ง เริ่มจาก VCC อ่ะ VCC เราก็เข้าไปทางที่ LDN ลากไปเข้า LDN กลับเข้าทางดาว เพราะไฟอ่ะเราเข้าทาง up เพราะงั้นก็เลยเอาไฟเลี้ยงเข้าฝั่งดาวตลอด แล้วก็เอา input มานี่ input ลากเข้า up นะ ฟึบ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น y ส่วน ground นี่เอา clear เข้า เพราะว่าเราไม่อยากให้ถ้า clear มันจะเริ่มใหม่เลยไงงั้นก็ลงกาวไปจะได้จบๆ output ก็ลากลงมาชิดๆกันนะฟึบ โอเค โอเค แล้วก็ลากเข้าเลย ลากเอาเข้าเลย แค่นี้แหละ อ่ะ ชื่อนี่ก็ตามไปเลย A B C D แค่นี้แหละทั้งหมด แล้วเราก็กด run save ไปก่อน โอเค กด run ที่เหลือเราก็รอ พอเรารอเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กดที่ new new เสร็จก็ไปเหมือนเดิม University Program VWF โอเค edit insert เรา insert node เอา bus เข้ามาก่อน list ทั้งหมดมาเข้าแค่นี้แหละ โอเค Control A เลือกทั้งหมดนะ edit set time อ่ะ คือเราอยากได้ time อ่ะ 20 เพราะมัน0ถึง9ใช่ไหม พอมัน0ถึง9ก็ใช้ 10 แล้วเราอยากให้วนสัก2รอบอ่ะ จะเอารอบเดียวหรือ2รอบก็ได้ และ grid size เอาเป็น1พอ จะได้วน 20 รอบตามที่เราต้องการ พอแค่นี้ใช่ไหมไปที่ input input อ่ะ เห็นตรงนี้นะ overclock เหมือนเดิมเลย overclock ไปที่ตรงนี้5ความจริงตรงนี้เป็น 50% นะ เนี่ย เห็นป่ะ มันครึ่งหนึ่งก็จะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นลง เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ อย่างเงี้ยจะเป็น 20 ครั้ง เราก็ทำง่ายๆแค่นี้แหละ แล้วกด run ต่อ save save run แค่นี้แหละ เห็นไหมมันก็จะเริ่มนับ ที่ตัวแรกก็ขึ้นมาปุ๊บจาก0 0 0แล้วขึ้นมา1ขึ้นมาอีกทีก็2อันนี้ก็มา3อันนี้ก็ขึ้นอันนี้มา4 5 6ไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บพอถึงเนี่ย9ปุ๊บแล้วก็ตัดมา0เห็นปะ8 1ก็เป็น9 9เสร็จปุ๊บพอมันถึง9ปุ๊บก็ตัดเป็น0เลยตัดเป็น0ปุ๊บแล้วพอขึ้นอันใหม่ก็ขึ้นเป็น1ใหม่เลย ก็คือได้แหละแค่เนี้ยเสร็จแล้วง่ายๆ